สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเช็คเครื่อง Nintendo Switch มือ สอง กันนะครับ อย่างละเอียด ว่าจะเช็คอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลย Nintendo Switch เนี่ยมีเวอร์ชันหนึ่ง กับเวอร์ชันสอง นะครับ ถ้าเวอร์ชันสอง จะเป็นกล่องสีแดงอย่างที่เห็นอยู่ ถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่ง ก็จะเป็นกล่องสีขาวนะครับ อืมแต่ว่าจะดูกล่องอย่างเดียวไม่ได้นะครับ บางทีเจอโกงเอากล่องของเวอร์ชันสอง แล้วแต่ตัวเครื่องข้างในเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ โดยวิธีการที่เราจะเช็คก็คือดูหมายเลขเครื่องนะครับ นี่ครับ ถ้า เวอร์ชัน สอง นะครับ จะเป็นตัว X แล้วก็ตัว K นะครับ นี่อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันแรกก็จะเป็นตัว X แล้วก็ตัว A นะครับ รหัส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องเช็คด้านหลังเครื่องได้ครับ ว่าเป็นเวอร์ชันสอง หรือเวอร์ชันหนึ่ง เป็นด้านหลังเครื่องนะครับ อันนี้ ตรง เอ็ม โอ ดี จุดนะครับ ด้านหลัง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะมีวงเล็บอีกว่า ศูนย์หนึ่ง ครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันแรกจะไม่มี วงเล็บ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ แล้วเวอร์ชันหนึ่ง กับเวอร์ชันสอง ต่างกันยังไงนะครับ เวอร์ชันหนึ่ง เนี่ย แบตมันจะไม่ค่อยอึดครับ เวอร์ชันสอง เนี่ยแบตจะอึดกว่า อ่า แล้วเรามาดูข้ออื่นกันต่อเลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเช็คจอยนะครับ ว่าหลวมหรือเปล่า อ่า ลองเสียบ ลองเสียบดูครับ ถอดออกมาแล้วลองเสียบดูว่ามันหลวมไหม โอเค อย่างนี้แน่นนะครับ อ่า อีกข้างหนึ่ง โอเค แล้วขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเช็คสล็อตเกมนะครับ ว่าสล็อตเกมเนี่ยเสียหรือเปล่า โดยการเอาเกมตลับเสียบลงไปนะครับ โอเค ก็จะเห็นแล้วว่าขึ้น ตรงนี้เป็นตลับเกมเนาะ โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเช็คช่อง Memory Card ครับ ว่า Memory Card ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเช็คช่อง Memory Card นะครับ โดยช่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ ช่อง Memory Card เปิดตรงนี้ขึ้น อึ๊บ ช่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ลองเสียบเข้าไปครับผม พอเสียบเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเช็คในตัวเครื่องอีกนะครับ ว่ามันขึ้นไหม Memory Card เอามาต่อกันนะครับ ต้องเช็คในเครื่องนะครับ Setting Setting เสร็จแล้ว Data Management เนี่ยครับ ขึ้น ว่า Micro เอส ดี card นะครับ ถ้ามันเสียเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยครับ มันจะขึ้นแค่ System Memory นะครับ ต่อไปเราก็จะเช็คร่องรอยตัวเครื่องนะครับ เราก็จะต้องดูร่องรอยตัวเครื่องว่าตัวเครื่องมีร่องรอยอะไรบ้างไหม ก็ดูนะครับว่าเป็นตามไปที่ตกลงกันหรือเปล่าว่าตัวเครื่องมีรอยตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าพยายามอย่าให้มีร่องรอยตรงบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ ถ้ามีร่องรอยนี้ไม่ควรซื้อนะครับ อาจจะแต่งเติมเปลี่ยนเลขได้ ขั้นตอนต่อไปก็ไปเช็ค dock ครับ ที่เชื่อมกับทีวีว่าติดหรือเปล่า วิธีการ เช็ค dock นะครับ ก็ ให้ต่อ dock อย่างนี้เสียบสายชาร์จ แล้วก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับทีวีนะครับ แล้วก็เสียบลงไปเลยครับ ถ้าถ้าลงถูกต้องนะครับ มันจะขึ้นไฟเขียวนี่นะครับ ถ้าลงไม่ถูกต้องมันจะไม่ขึ้นไฟนะครับ แล้วก็มาดูที่หน้าจอทีวี โอเค อย่างนี้ถือว่าผ่านนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมเช็คอุปกรณ์นะครับว่าครบหรือเปล่านะครับ โดยในกล่องเนี่ยมันจะมีด้วยกัน แปด ชิ้นนะครับผม ชิ้นแรกจะเป็นตัวเกมครับ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม คือจอยซ้ายขวา ชิ้นที่สี่ คือตัวต่อจอยนะครับ มี สอง อันนะครับ ซ้ายขวา ชิ้นที่ห้าเนี่ยเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ชิ้นที่หก ก็คือ dock ชิ้นที่เจ็ด จะเป็น Joy-Con grip นะครับ ชิ้นที่แปด เป็น power adapter นะครับผม ก็จบการ เช็คเครื่อง Nintendo Switch มือสอง อย่างละเอียดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ